ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 และในบทอ่านที่1นั้น จะเห็นว่าคนชอบธรรมคือคนที่ปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติพระบัญญัติของพระองค์ เป็นการท้าทายคนที่ไม่มีความเชื่อ ดังนี้จะมีความขัดแย้งระหว่างผู้ชอบธรรม และคนอธรรม ระหว่างคนดี และคนชั่ว ประกาศกอามอสเตือนคนที่เป็นวัตถุนิยม หรืองกเงินนี่นะครับ เขาต้องเห็นความเป็นมนุษย์ของทุกคนว่า มนุษย์มีคุณค่ามากกว่าสิ่งของหรือเงินทอง เพราะคนที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ยุติธรรมต่อคนอื่นนั้น พระเจ้าจะคิดบัญชีย้อนหลังอย่างแน่นอน ในบทอ่านที่สองนั้น เห็นว่าพระเจ้าให้ทุกคนเอาตัวรอดมีพระองค์มีประสงค์ให้ทุกคนเอาตัวรอด พระองค์ยังมอบองค์พระเยซูเจ้าเป็นสินไถ่สำหรับมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเราควรปรารถนาดีกับทุกคน และภาวนาให้ทุกคนได้เอาตัวรอด ส่วนพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าเล่าเรื่องอุปมาเพื่อสอนผู้คนให้รู้ความจริง วันนี้พระองค์ชมเชยผู้จัดการที่ยักยอกเงิน ที่หาทางออกสำหรับอนาคตอย่างฉลาด แม้จะขี้โกง เขายกหนี้ให้บางส่วนเพื่อเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากลูกหนี้เหล่านี้เมื่อเขาตกงานแล้ว แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงใช้เงินทองของโลกกระทำ เพื่อสร้างมิตรให้ตนเอง เพื่อว่า เมื่อเงินทองนั้นหมดสิ้นแล้ว เขาจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่ที่พักนิรันดร พูดง่ายๆก็คือว่า ให้รู้จักใช้เงินทองในโลกนี้ เพื่อจะได้เอาชีวิตนิรันดรเป็นเดิมพัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์